น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิจนิรันดร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารคณะครูและบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว สรุปรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 ภายใต้การบริหารงานโดย นายมนตรีเวียงอิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว โดยแบ่งการดำเนินงานเป็น 3 ส่วน ดังนี้
1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้มุ่งเน้นการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และตอบสนองความต้องการของประชาชนดังนี้ คณะครูและบุคลากร เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร ครบ 7 วัน ถวายพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพันจ่าเอกอนุสิทธิ์บัวหุ่ง ในอำเภอคำเขื่อนแก้วเป็นประธานในพิธี ณ วัดมะพริก ตำบลทุ่งมน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร
กิจกรรมถวายความอาลัย และเทิดพระเกียรติ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมทำโบสีดำ ให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไป สอนการทำโบสีดำโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อให้นำโบสีดำติดไว้ที่เสื้อผ้า ในกรณีที่ต้องสวมใส่ชุดยูนิฟอร์มของหน่วยงาน ที่ไม่สามารถสวมใส่เสื้อผ้าสีดำได้ เพื่อแสดงความอาลัย และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ โดยมอบหมายให้บุคลากรจัดกิจกรรม และอำนวยความสะดวก ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร
นอกจากนี้ยังมีการมอบหมายให้บุคลากรดำเนินการประดับพระฉายาลักษณ์ ประดับผ้าระบายสีดำร่วมกับผ้าระบายสีขาว บริเวณอาคารสำนักงาน และจัดเตรียมสถานที่จัดนิทรรศการ และกิจกรรมการเรียนรู้เทิดพระเกียรติ เพื่อแสดงความอาลัย ณ สกรระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ห้องสมุดประชาชน และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร
โครงการพัฒนาบรรณารักษ์ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้อำนวยการได้มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมโครงการ โดยบรรณารักษ์3ท่านคือ นางสาวชลพัฒน์สอนบุญอาจ บรรณารักษ์ชำนาญการ นางสาววิราพรคำวิชัย บรรณารักษ์ และนางสาวนิตยากลิ่นแก้วนพรัตน์บรรณารักษ์ และครูศูนย์การเรียนรู้หนึ่งท่านคือ นางสาวสุธรรมา แซ่ตั้ง เข้าร่วมโครงการพัฒนาบรรณารักษ์ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่หลากหลาย และตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการทุกช่วงวัย ณ ห้องสมุดประชาชน จังหวัดอุบลราชธานี โดยได้รับเกียรติจากนายประพันธ์ทองพราว ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร พบปะพูดคุย และให้แนวทางการดำเนินงาน
กิจกรรม สกรอาสา พาใช้แอปพลิเคชัน กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับทักษะดิจิทัล Digital Literacy เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่ม สามารถใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัย และเข้าถึงบริการภาครัฐได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยผู้อำนวยการมอบหมายให้บุคลากรสกรระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ลงพื้นที่แนะนำประชาชน ในการใช้เทคโนโลยี ณ พื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว ครบทั้ง 13 ตำบล การจัดนิทรรศการส่งเสริมการอ่าน บุคลากรสกรระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้ร่วมเป็นเกียรติและจัดนิทรรศการส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ในการประเมินตามโครงการหน้าบ้านน่ามอง ในบ้านน่าอยู่ สู่สังคมสามัคคีตำบลกู่จาน ณ บ้านสมบูรณ์พัฒนาหมู่ 3
2. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกรระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้เร่งรัดการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาดังนี้ การประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษาใหม่ ผู้อำนวยการมอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 อย่างต่อเนื่อง ตลอดเดือนตุลาคม ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 13 ตำบล ในอำเภอคำเขื่อนแก้ว
การสำรวจเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา DOLE Zero Dropout นายสุริยาปรายนุ ครูศูนย์การเรียนรู้ ได้เข้าร่วมประชุมชี้แจง แนวทางการกรอกข้อมูล ลงในแพลตฟอร์ม ผ่านระบบออนไลน์ และบุคลากร มีการลงพื้นที่สำรวจเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา อายุ 3-18 ปี รอบ 2 ปีการศึกษา 2567 อย่างเข้มข้น โดยมีการมอบหมายครูศูนย์การเรียนรู้หลายท่าน เช่น นางณัฐยา คำอาจ นายสุริยาปรายนุ นางสาวอภิญญา ภาสุข นายสุภกิจ อุปสาร นางสาวสุธรรมา แซ่ตั้ง นายพงศักดิ์ยืนสุข นางจินตนาสืบชัย และนางสาวกนกพรสารคำ เพื่อเก็บข้อมูลในพื้นที่ตำบลต่างๆ เช่น ตำบลดงแคนใหญ่ ตำบลโพนทัน ตำบลลุมพุก ตำบลดงเจริญ และตำบลย่อ
การบริหารจัดการข้อมูลนักศึกษา และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ บุคลากร 4 ท่านได้แก่ นางสาวชิสนุชาบุญพรหม นายสุริยาปารายนุ นางชนาพรโคชธานี และนายสุริยันชัยช่วย ได้เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การบริหารจัดการข้อมูลนักศึกษาของสำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร เจ้าหน้าที่งานทะเบียนเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการนำเข้าข้อมูล การใช้งานระบบ DOL Learner Data ผ่านช่องทาง Google Meet โดยนางสาวเบญจมาศน้อยเสนา นักเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร ร่วมประชุมชี้แจงและให้แนวทางการดำเนินงาน บุคลากรสกรระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ยังได้ร่วมประชุมการจัดทำแนวทางการพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ณ สำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร
3. งานอื่น ๆ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนภารกิจของหน่วยงาน และส่งเสริมความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก กิจกรรมเทิดพระเกียรติและรัฐพิธี ผู้อำนวยการคณะครูและบุคลากร ร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีวางพวงมาลา ณ หอประชุม 100 ปี อำเภอคำเขื่อนแก้ว
คณะครูและบุคลากร ร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต และกิจกรรม วันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้ว
นางสาวชิสนุชาบุญพรหมและนายพงศักดิ์ยืนสุข เข้าร่วมพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัว เนื่องในวันสถาปนาตำรวจแห่งชาติ ณ สถานีตำรวจภูธรคำเขื่อนแก้ว การประชุมและรับนโยบาย ผู้อำนวยการเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันอำเภอคำเขื่อนแก้ว ผู้อำนวยการเข้าร่วมการประชุมรับมอบนโยบาย และแนวทางการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting
ผู้อำนวยการเข้าร่วมประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มงานระดับจังหวัด เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานประจำเดือน โดยมีนายประพันธ์ทองพราว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธรเป็นประธาน บุคลากร4ท่านด้วยเข้าร่วมประชุม พนักงานจ้างเหมาบริการ เพื่อรับมอบนโยบายในการปฏิบัติหน้าที่ ปีงบประมาณพ.ศ.
2569 โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ผู้อำนวยการพร้อมด้วยครูศูนย์การเรียนรู้ ได้ร่วมประชุมขับเคลื่อน นโยบาย Quick Big Win รวมพลังรักศรัทธา แก้ปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการระดับอำเภอ และมีการมอบหมายให้นายพงศักดิ์ยืนสุข ตำแหน่งครู และนายสุริยา ปะรยนุ ครูศูนย์การเรียนรู้ ร่วมประชุมแผนปฏิบัติการในพื้นที่ ได้แก่บ้านนาทมหมู่2และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบกน้อย ตำบลดงแคนใหญ่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำเขื่อนแก้ว ขอจบการนำเสนอสรุปรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ